ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมเป็นที่ตั้งแห่งสัญโญชน์ และสัญโญชน์ เธอทั้งหลายจงฟัง ภิกษุทั้งหลาย ธรรมทั้งหลาย อันเป็นที่ตั้งแห่งสัญโญชน์ เป็นอย่างไร และสัญโญชน์ เป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย รูป เป็นธรรม เป็นที่ตั้งแห่งสัญโญชน์ ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจ ในรูป ชื่อว่า สัญโญชน์ ภิกษุทั้งหลาย เวทนา เป็นธรรม เป็นที่ตั้งแห่งสัญโญชน์ ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในเวทนา ชื่อว่า สัญโญชน์ ภิกษุทั้งหลาย สัญญา เป็นธรรม เป็นที่ตั้งแห่งสัญโญชน์ ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจ ในสัญญา ชื่อว่า สัญโญชน์ ภิกษุทั้งหลาย สังขาร เป็นธรรม เป็นที่ตั้งแห่งสัญโญชน์ ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจ ในสังขาร ชื่อว่า สัญโญชน์ ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณ เป็นธรรม เป็นที่ตั้งแห่งสัญโญชน์ ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในวิญญาณ ชื่อว่า สัญโญชน์ ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้เรียกว่า ธรรมทั้งหลาย อันเป็นที่ตั้งแห่งสัญโญชน์ นี้เรียกว่า สัญโญชน์